ผมชอบคอนเสิร์ตนี้มากเพราะว่ามันคล้ายๆ Music Con ที่เราไปต่างประเทศกัน
ครับผม
ใช่เพราะมัน collab กับศิลปินหลายๆคนครับแล้วก็รู้สึกว่ามันเหมือนแบบ ปกติเราก็เล่นกันเองรู้สึกว่ามันได้ collab กับหลายๆคนก็คิดว่าเป็นภาพที่หลายๆคนอยากดูมากๆใช่
ใช่
ต้องแต่ละคนก็ได้ไปแบบว่าไป collab ในสิ่งที่ตัวเองถนัดไม่ว่าร้องเต้นร้องเต้นแรป
ลองเต้นแรปอ่ะ
นั่นแหละครับก็ เรียกว่าสนุกมากๆหลังจากโชว์ของ LYKN เนี่ยก็ยังมี collab อีกมากมายให้ทุกคน รอติดตามนะครับคนที่มาวันแรกก็อย่าเพิ่ง spoil คนที่เพิ่งมาวันนี้นะครับว่าอะไรจะเกิดขึ้นบ้าง เพราะว่าบอกเลยว่าสนุกมาก
โอ้โห
ขอบคุณนะ
โปรยพี่นัทตื่นเต้นไหม
โปรยมาแบบ
โอ้โห
ใช่เลยครับพี่ก็แต่ว่าก่อนที่เราจะไปเพลงต่อไปนะครับ
ป๊า
อยาก
ด
sound check เสียงกันหน่อยดีกว่าไหม
อ่าไหนลอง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 
เราเริ่มจากชั้นไหนดีพี่ เราเริ่มจากชั้นชั้นชั้นล่างก่อนไหม
ล่าง
รักเธอมากพี่นัท
คนไหนคนเยอะกว่า
เอา
บนปะ
ฉันไม่รู้
เออ
เออชั้นล่างนะชั้นล่าง เริ่มที่ชั้นล่างครับทุกคนเริ่มที่ชั้นล่างก่อนนะครับ
ฉันว่าแปลก
เรานะครับเราแบบว่าเสียงดังหรือว่าแบบเป็นโน้ตดิ
โอ้โห ง่ายมากมั้ง เล่นทุกคน
อ่ะง่ายๆผมอยากเป็นแบบวงควีน
เอาเลยผมกินน้ำรอ
โอ้ยตัวช่วยพี่ด้วย
เอาละหนึ่งตัวนะครับ ร้องแบบเอ๊ะ
โอ้
เออ
ไม่แย่ไม่แย่
ไม่ได้ไม่ได้ผมให้โอกาสอีกรอบหนึ่งรอบอีกรอบให้โอกาสอีกรอบผมเชื่อว่าทุกคนร้องเพลงได้
เอา
การ
ร้องได้ก็ร้อง
ad-lib แค่นี้มันธรรมดาเลย
เออ
ผมเชื่ออย่างนั้นนะหนึ่งสองสามเอ๊ะ มีโน้ตด้วย คุณตุ้ยของคุณชั้นสอง
ขอบคุณนะตุ้ยขอบคุณนะตุ้ย
เอ้า
ยากเฮ้ย
ขอบคุณนะตุ้ย
ได้รอบเดียวเราไม่ทำอ่ะ
โอเคขอบคุณ
อ่ะขออีกรอบหนึ่งแล้วกันสำหรับชั้นสองนะครับ
เอา
วิลเลียม
ตุ้ย
โน้ตไม่ใช่เหรอ
โน้ตไง
อ่ะ
ท้ายแล้วฟังผมดีๆครับผม
ขอแบบ
อาจจะยาก
ตึงๆเอาแบบคนจำอ่ะ
อาจจะยากกว่าวิลเลียมนิดนึงนะ
ยากกว่า
เอ๊ะโอ้นะ ชั้นสามฟังนะ เอ้ย
โอ้ย อีกท่อนหนึ่งพี่นัทขออีกท่อนหนึ่ง
โอ้ย
เออใช่ท่อนนั้นแหละโอ้ย เออ
โอเคดีมากดีมากเกิน expectation ได้มาก
โอ้เยโอโอเย
อ่ะผมขอทั้งหมด จะร้องอะไรก็ได้แล้วแต่ แต่ขอดังไว้ก่อน
ครับ
กลับไปเหมือนเดิมดีกว่า มา หนึ่ง สองสาม
ตุ้ย
นี่
ชั้นสองขอบคุณมาก
ขออย่างนี้แต่แรกก็ได้จะไม่เสียเวลา
งั้นเดี๋ยวให้น้องเลโก้เข้าเพลงใหม่ของเรา
เอเอเมื่อกี้เสียเวลามาก
ได้หายใจได้หายใจ